ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวค่ะเว็บไซต์ KM-SOCIAL กันเนาะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด Follow ใน Facebook กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM-SOCIAL กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ให้กรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้เราก็จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะคะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูได้เลยค่ะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแนะนำอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้ก็จะเพิ่ม 100 คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะก็รับโบนัส 5% มาเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นTrue Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดนะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์นะคะ ออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรนะคะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้นะคะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งตัวตรงนี้นะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @km-social ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% กันด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมาเนาะก็คือเมนูซีรีส์หนังจีนนะคะ อยู่ตรงนี้เลยเนาะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ค่ะครบ 500 บาทกันแล้วนะคะ ก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะฟรีๆไปเลยเนาะมากกว่า 400 กว่าเรื่องกันเลยนะคะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูยอดผู้ติดตามโปรไฟล์ของเรากันนะ ก็โปรไฟล์อันนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามนะคะอยู่ที่ 37 คนเนาะเดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตอารีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดผู้ติดตามของเราเนาะจากเดิมนะคะมีอยู่ 37 คนเองนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 137 คนกันแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองค่ะ เมื่อกี้เรากดสั่งซื้อกันไปเนาะไม่ถึง 5 นาทีกันเลยนะคะเขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM-SOCIAL ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ